การใช้ยางสภาพไม่ดีเสี่ยงอันตรายแค่ไหน ช่างเควันนี้ มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURUและผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆครับ เรามาดูในลักษณะของยางที่ไม่ดีนะครับ ที่ช่างเคไม่แนะนำครับ อันดับแรกครับ ผิวหน้ายางครับ จะมีรอยแตกร้าวอยู่รอบบริเวณยาง และ สภาพยางแบบนี้ช่างเคไม่แนะนำให้ใช้เด็ดขาดครับ เพราะอาจเกิดความอันตรายต่อการขับขี่ครับ 2ครับ ดอกยางที่ไม่ได้มาตรฐาน ค่าของดอกยางต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ แบบนี้ช่างเคไม่แนะนำครับ สภาพยางแบบนี้ช่างเคแนะนำให้เปลี่ยนโดยด่วนเลยครับ 3ครับ ปีการผลิตนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสัปดาห์ ด้านหลังจะเป็นปีนะครับ สภาพยางหลายปีแบบนี้ช่างเคไม่แนะนำให้ใช้นะครับ และ การ แข็งตัวของยางบริเวณรอบยาง ถ้ามีลักษณะแข็งช่างเคก็ไม่แนะนำให้ใช้ครับ เรามาดูผลเสียกัน ถ้าเราฝืนใช้สภาพยางที่ไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นครับ อันดับแรกเลย มีผลต่อการขับขี่แน่นอนครับ เนื่องจากถ้าเราขับขี่ด้วยความเร็วและสภาพยางที่ไม่ดี ยางจะเกิดการสะสมความร้อน และเสี่ยงต่อ การที่ยางจะระเบิดได้เลยครับ ลำดับต่อไปนะครับ ในการเบรก กระชั้นชิดหรือเบรกปกติ หรือเราลุยน้ำมาแล้วเราแตะเบรกกระชั้นชิด ถ้ายางสภาพไม่ดีจะทำให้รถถลายไปด้านหน้า ไม่ดีเลยนะครับ เพราะอาจจะให้ ชนคันหน้าเกิดอุบัติเหตุเสียหายอีกนะครับ ช่างเคจึงไม่แนะนำให้ใช้สภาพยางแบบนี้ครับ ลำดับต่อไปครับ ผลเสียที่ตามมาคือศูนย์ล้อ ถ้าเราใช้ยางสภาพไม่ดียังฝืนใช้อยู่ศูนย์ล้อ ของรถ ของท่านจะมีปัญหา กินซ้ายกินขวา กินไม่เท่ากัน หน้ายางก็จะมีปัญหา แบบนี้ช่างเคไม่แนะนำครับ สิ่งสุดท้ายนะครับ ผลเสียของยางที่ไม่ดี มีผลต่อชิ้นส่วนช่วงล่างของรถของท่านครับ เนื่องจากว่า บริเวณยาง จะติดกับลูกปืนล้อ ลูกปืนล้อจะเสียหายหนักมากครับ ถ้าเรายังฝืนใช้ยางที่ไม่ดี รวมทั้งระบบบังคับเลี้ยว ไม่ว่าจะเป็น ระบบควบคุมพวงมาลัย หรือแม้กระทั่งระบบรองรับ เช่นโช้ค ถ้าเราฝืนใช้ยางที่ไม่ดี จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ชิ้นส่วนเหล่านี้เลยนะครับ ทีนี้ เรามาดูลักษณะยางที่ใช้งานได้อย่างปกตินะครับ โดยอันดับแรกเราดูที่ ผิวหน้ายางนะครับ ต้องไม่มีรอยแตกร้าว สภาพ โดยรอบวงใช้งานได้อย่างปกติ สภาพยางแบบนี้ช่างเคแนะนำนะครับ ลำดับต่อไปครับ บริเวณดอกยางครับ ต้องได้ค่าตามมาตรฐาน ต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ เพราะถ้าค่ายางต่ำกว่ามาตรฐานก็ถือว่าใช้ไม่ได้ครับ ลำดับต่อไปครับ ดูที่ ปียางที่ผลิตครับ ด้านหน้าก็เป็นสัปดาห์นะครับ ด้านหลังเป็นปีที่ผลิตนะครับ สภาพยางแบบนี้ ช่างเคแนะนำครับ ในลักษณะของการเปลี่ยนยาง ช่างเคจะแนะนำ ทุก 50,000 กิโลหรือ 2 ปีนะครับ ในการเปลี่ยนยาง 1 ครั้ง เพราะการใช้งานของรถ แต่ละรุ่น หรือ แต่ละการขับขี่ของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันครับ พื้นผิวถนนก็เช่นกันครับ ฉะนั้น ช่างเคจึงแนะนำ ให้เปลี่ยนทุก 50,000 กิโลหรือ 2 ปีครับ หากท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนยาง ช่างเคแนะนำเข้าศูนย์บริการ Toyota K.MOTORS ได้ทุกสาขาเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ